เรานั่งสบายนั่งนี่ละสบาย เราพูดจริงๆจะขายโง่ขายความฉลาดขายเลวขายดีก็แล้วแต่เถอะ ก็ภาวนาธรรมดาทุกคืนทุกคืนเราภาวนาอย่างนั้นจากนั้นแผ่เมตตาจิตเพื่อเป็นประโยชน์เมื่อคืนนี้จะว่าดีหรือว่าบ้าก็แล้วแต่มันขึ้น มันขึ้นอะไร ห่วงโลกห่วงสงสารแล้วก็ย่นเข้ามาย่นเข้ามาก็มาเข้ามาถึงจุดเมืองไทยเรา มาจุดมุกถึงเมืองถึงเมืองไทยเรานี้ที่นี่ มันเกิดความสงสารขึ้นมาในเกี่ยวกับเรื่อง เมืองไทยเรานี่ติดหนี้ติดสินเมืองนอกนี่ตรงนี้ตรงมันขึ้นนะโธ่กูตายทำยังไงนี่วะก็เมืองไทยเราคนทั้งประเทศเป็นไทยแท่งแท่งทั้งแท่งเลยตอนนี้จะออกเงินคนละ ห้าบาท เพื่อกู้หนี้มานี่ใช้หนี้เขานี่มาเป็นไทยเต็มที่เต็มที่นี่ให้เป็นอิสระนี่มันไม่ได้เชียวหรือมันออกคิดแล้วนะ นั่นอย่างนี้แหละความเมตตาเลยนะมันหักซอกแทรกซิกแทรกไปคืนนี้โผล่ขึ้นมานี่จนได้ พวกเราก็ไม่เคยเป็นคืนนี้ออกแล้วออกพุ่งออกมาตรงนี้พุ่งมานี่เราจะแก้ตรงไหน แก้เราก็ต้องเอาเงินกับลูกศิษย์ลูกหาเราทั่วประเทศไทยนี่มามาให้เราเองพูดง่ายๆว่าไม่ใช่ให้ใครละมาให้เราเอง มันเป็นเท่านั้นหรอวะจะทำยังไงนี่วะ เราคิดอยากให้ทางรัฐบาลพินิจพิจารณาเรื่องนี้ จะพิจารณากันยังไงไงแล้วประกาศ เกี่ยวข้องกับประชาชน ตั้งแต่ครัวเรือนไป เราสละเพื่อเราเองมันจะเป็นอะไรไปไม่มีอะไรเสียหายเราคิดหมดแล้วมีจะเป็นอิสระเต็มที่เป็น ศักดิ์ศรีแก่เมืองไทยเราแสดงน้ำใจของเมืองไทยเราให้เห็นต่อ ประเทศชาติอื่นอีกด้วยซ้ำไปนี่นะเราคิดเห็นอย่างนั้น ไม่มีอะไรเสียหายเพราะงั้นวันนี้ถึงพูดออกมาเลย ตามธรรมดาสิ่งที่อะไรที่รู้แล้วรู้แล้วอะไรควรไม่ควรนี่ก็เก็บไว้เก็บไว้อะไรควรมากน้อยออกออกออกอะไรไม่ควรอะไรก็เก็บไว้ในลิ้นชักลิ้นชักอันนี้อยู่ไม่อยู่ใช่ไหมอันนี้ แต่ลิ้นชักแตกกระจายเลย อันเรื่องนี้นะ นี่เราจึงว่าจะมีโอกาสจะได้พบกับผู้ใหญ่ทางกรุงเทพอยู่ ปรึกษาหารือกันเรื่องนี้ คนทั้งชาติเราเป็นไทยทั้งแท่งนี่ว่าเราซื้อ เราถ่ายถอนเราก็เพื่อเราเองจะเป็นอะไรไปไม่มีอะไรเสียหาย ดีไม่ดีประกาศน้ำใจให้โลกเขาเห็นนี่ด้วยซ้ำนี่โลกเขาก็ติดหนี้เหมือนกันกับเรานี่นะแต่เขาไม่แสดงอาการอย่างนั้นเราแสดงอย่างนี้มันเสียหายตรงไหนนะวะลองดูแล้วมันไม่มีอะไรเสียหายจึงบอกว่าเอาละเราว่าอย่างนี้เลยนะอืมแล้วพอผู้ใหญ่แล้วก่อน นี่พูดกับผู้ใหญ่ให้เราพิจารณาเรื่องนี้ มันติดหนี้เขามากมายเนี่ย เมืองไทยเราจะจมเนี่ยเพราะความติดหนี้ติดสินพลุงพลัง หน่วยราชการต่างๆก็เป็นหนี้เป็นสินไปพลุงพลังเกี่ยวโยงกันไปหมดเหมือน ตาข่ายครอบเมืองไทยแล้ว อันเรื่องหนี้เรื่องสินนี่มันครอบโลกนั่นแหละแต่ทีเรามาพูดถึงเฉพาะวงเวียง วงวงในเมืองไทยเราเนี่ย มันเป็นตาข่ายอย่างนี้ หนี้สินพลุงพลังต่อประเทศแล้วยังมาแล้วยังต่อพวกเพื่อนฝูงพวกวงราชการงานเมืองทั่วประเทศไทยนี่ระโยงในยางอย่างนี้มันเป็นตาข่ายไปหมดกองทุกข์จึงเต็มไปหมดเลย ที่เราจะจะกู้อันตาข่ายใหญ่ๆมาที่มันครอบหัวเมืองไทยเรานั้นออกเราคิดว่าอย่างนั้นถ้ามันมีก็มันมีเหลืออีกตัวหนึ่งสองตัวอยู่ตามในเมืองไทยช่างหัวมันพวกเนี้ย มันหาใจกันเองเข้าใจไหมล่ะเราใช้ส่วนใหญ่ให้ล่ะ ส่วนใหญ่มันใช้กันเองเขาคิดว่าอย่างนั้น นี่ยังมันมันมิมันเป็นจริงๆเมื่อคืนนี่ เป็นเป็นอะไรต้องต้องได้ออกพูดเหรอ อย่างนั้นเราทำของเราทุกคืน เราพูดจริงๆจิตใจแผ่ทั่วแดนโลกธาตุมาว่าอะไรแคบๆตัวนี้วะ อืมแผ่อะไรแล้วก็ค่อยวงเข้ามาแคบเข้ามาแคบเข้ามาเข้ามาถึงเมืองไทยเมื่อคืนนี้ออกมาติดตรงนี้เสียแล้วเมื่อคืนนี้ทุกทุกคืนมันไม่ติดนะ มันมันมันไม่ออกช่องนี้มันออกช่องอื่นออกช่องแต่เมื่อคืนนี้มันออกช่องเมืองไทย ช่องเมืองไทยติดหนี้เขา อืมแล้วเมืองไทยคนเราเป็นไทยเป็นทุกข์มากมายก่ายกองนี่ฆ่าตัวตายก็มีโอ้ทุเรศ วงราชการน่ะเป็นสำคัญมากที่ค้ำประกันชาติไทยไว้นะ วงรัฐบาลนี่เป็นสำคัญเพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงจุดนี้แล้วให้พิจารณากัน ต่างคนต่างเป็นไทยด้วยกันทำไมจะมีน้ำใจเราแน่ใจว่ามี เอาได้คนละบาทเก้าว่างั้นขึ้นจากบาทหนึ่งขึ้นไปถึงล้าน ถึงแสนถึงหมื่นถึงถึงพันถึงร้อยถึงสิบช่างมันอืมมันควรจะได้ไงอ้าวว่ะคึบเลยเราว่าเราคิดว่าจะได้นะ เพราะไม่มีอะไรเสียหาย ประกาศ น้ำใจเมืองไทยเราอีกด้วยซ้ำทั้งนั้นที่เขาก็ติดหนี้เหมือนกันเมืองเมืองอื่นเขาก็ดีก็เขาไม่แสดงอาการอย่างนั้นเมืองไทยเราแสดงอาการอย่างนี้ขึ้นมาเพื่อกู้ชาติไทยเราให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยให้ผาสุกร่มเย็นทั่วหน้ากันนี่ไม่เสียหายตรงไหนพิจารณาแล้วไม่มีอะไรเสียหายมีแต่ทำได้อย่างเดียวแล้วบริจาคอย่างอื่นต้องบริจาคได้บริจาคเพื่อเราเองต่างคนต่างเป็นชาติไทยด้วยกันบริจาคเพื่อกันเองกันเองจะเป็นอะไรไปแล้วว่างั้นเอาจำไว้นะลูกศิษย์ลูกหาจำกันไว้อันนี้วันนี้เพียงวันนี้เพียงพอเดียงเท่านั้นแหละวันนี้อืมนี่พูดจริงๆออกมาจากหัวใจจริงๆนี่แหละ มันเป็นอย่างนั้นเมื่อคืนมามาคล้องตรงนี้อ้าวแล้วกันทำไงกันนี่วะ เกี่ยวกับการช่วยโลกก็ช่วยว่าพอทางแผ่เมตตาจิตก็แผ่เต็มเนื้อเต็มหน่วยแล้วแล้วเมื่อคืนนี้มามาคล้องตรงนี้อ่ะคล้องแล้วแก้ไม่ตกถ้าไม่แก้ก็ลูกศิษย์ลูกหาทั่วเมืองไทยเรานี่แก้ไม่ตกถ้าแก้ตรงนี้จะตกตกแน่ๆนี่สิในเมืองไทยเราตกปึ๊บเลย อ๋อทำไง มันแน่นหัวอกอยู่เมื่อคืนน่ะอ้าวเอาแล้วที่นี่ว่ะ มาติดตรงนี้ปึงเลยจ้ะติดไม่ใช่ติดน้อยๆติดปึงเลยจ้ะ ถ้าออกก็ออกแบบปึงเลยเหมือนกันออกได้ นี่ฮะเดี๋ยวเราพบเดี๋ยวเราเราได้พบผู้ใหญ่ก่อน พบผู้ใหญ่แล้วก็กระซิบผู้ใหญ่ปรึกษาหารือกันเรื่องราวอะไรแล้วที่จากนั้นก็ให้ผู้ใหญ่ไปพิจารณา พิจารณายังไงยังไงที่จะแตกแขนงออกไปยังไงเกี่ยวกับประชาชนทั่วประเทศไทยเรานี่ก็เป็นเรื่องของรัฐบาล เราจะเข้าในจุดเดียวซะก่อนให้จุดนี้แตกไปจุดนั้นแล้วจุดนั้นแตกกันไปเรื่อย มันไม่ได้หรอ อืมโอ้ เพียงเท่านี้ทำไมจะไม่ได้วะอืม เราแน่ใจว่าได้ คำว่าติดหนี้นั่นก็ทุกคนก็ติดหนี้ด้วยกันหมด ไม่ใช่ติดหนี้แต่รัฐบาลรัฐบาลก็เป็น หลักของชาตินี่นะเป็นต้นเป็นลำของชาติมันเกี่ยวโยงกันไปหมดเลยเรียกว่าติดด้วยกันหมดแล้วนี่แล้วเนี่ยแม้แต่หลวงตาบัวก็ต้องติดกับเขาเพราะหลวงตาบัวก็เป็นก็เป็นคนไทยนี่ก็ต้องติดกับเขาเพราะงั้นหลวงตาบัวจึงต้องดิ้นที่เนี่ย จะว่าไง เอาล่ะพากันพิจารณาไว้นะทุกคน เพื่อให้นานจะได้พบผู้ใหญ่ละ เออปรึกษาอะไรก็เรื่องนี้ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องชาติไทยเรานี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องศักดิ์ศรีมากด้วยศักดิ์ศรีเต็มเมืองไทยเราเนี่ย เราจะยอมปล่อยอย่างนี้ไม่ได้ทั้งทั้งที่เราพอคิดกันได้อยู่นี่นะ เราหามาเพื่อเราเองนี่นะไม่ได้ไปไหนนี่ ถึงนี่เขาเราก็ใช้นี่เขาแน่ก็เป็นเรื่องของเรา จะเป็นอะไรไป ติดเขาอะไรเราให้เขาเท่านั้นเราก็เป็นตัวของเราเต็มตัวเต็มตัวนี่ไม่มีอะไรเสียหายพิจารณาแล้ว นอกจากจะประกาศศักดิ์ศรีดีงามของเมืองไทยแล้วให้เด่นแต่ประเทศอื่นอีกด้วยซ้ำไปว่า ดีไม่ดีเขาอาจเราเป็นตัวอย่างเนี่ย ดีไม่ดีเขาอาจเราเป็นตัวอย่างก็ได้เอาตัวอย่างเมืองไทยเรานะ แต่พูดอย่างนี้ก็ขอบิณฑบาตไว้ด้วยนะอย่าด่วนว่าหลวงตาบัวเป็นบ้านะอืมนี่มันออกจากความเมตตาจริงๆนะมันออกเข้าโลกธาตุแล้วมันก็ย่นเข้ามาย่นเข้ามาย่นเข้ามาสุดท้ายเมื่อคืนนี้มาติดเมืองไทย มาติดตรงนี้แก้ไม่ออกต้องออกแก้กับคนไทยเราลูกศิษย์ลูกหาในเมืองไทยเราทั่วโลกทั่วเมืองไทยเราเนี่ยเอาว่างั้นเลย เลยออกซะแล้ววันนี้มันจะเดี๋ยวขอบิณฑบาตไว้อย่าด่วนแล้วว่าหลวงตาบัวเป็นบ้านะเข้าใจไหม ก็ฟังว่าติดไม่ใช่ติดเล่นๆนะ ติดจนเมืองบ้านเมืองเราจะจมได้จริงๆอ่ะถ้าไม่ช่วยกันไม่ได้หรอก มันต้องได้ช่วยกันฟื้น เมืองไทยเราเองถ้าจะพูดถึงเรื่องเมืองไทยเราเป็นผู้ทำให้ล่มจมอ่ะว่าอย่างนี้ก็ไม่ผิดนี่นะไปติดนี่เขาก็เมืองไทยเราเป็นคนไปติดนี่เรียกว่าทำให้ล่มจมฟื้นกลับขึ้นมาก็เป็นเมืองไทยเราคนไทยเราเองจะเป็นอะไรไปวะอืม มันไม่ตกอ่ะนี่ตกมากอยู่เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ทั้งประเทศนี่นะ กำลังออกเมืองนอกไป ต่อรองกันเรื่องนี้เรื่องสินกับเขาอยู่เวลานี้นะ ออกแล้วก็ออกเพื่อชาติเรื่องจะออกเพื่ออะไร ชาติไทยเรา มันไปเป็นตัวแทนออก เดี๋ยวนี้ยังไม่กลับมานะเนี่ยก็อย่างนี้แล้วมันเรื่องน้อยเมื่อไรวะ มันน่าคิดเราต้องคิดช่วยกันที่เราเป็นคนไทยด้วยกันทุกคนทุกคน หนักก็หนักด้วยกันเบาก็เบาด้วยกันนั่นแหละเขาถูกตำหนิก็ตำหนิด้วยกันทุกชมก็ชมด้วยกันทั่วเมืองไทยนั่นแหละ แต่นี่ไม่มีอะไรที่เป็นข้อตำหนิเราคิดเรียบร้อยแล้วไม่มี มีแต่ความศักดิ์ศรีดีงามของเมืองไทยเราแน่นหนาฟ้าข้างขึ้นไปอีกศักดิ์ศรีดีงามมีอีกเพิ่มอีกไม่มีอะไรเสียหาย วันนี้ก็จะเอาของมาส่งที่โรงพยาบาลนี่อีกไปทุกวันละ วานนี้ไปไกล รถมันก็รถดีด้วย แข็งแรงใส่แน่นปึงเลยนะ เอาเต็มรถจริงๆนะไม่ใช่ธรรมดาจนถ้าธรรมดาก็ไปเร็วไม่ได้แต่นี่ก็ไปเร็วได้เพราะรถมันดีรถใหม่ บึ่งนี่ก็ ต้องสี่ชั่วโมง ถึงดอนตาล รถทางดีตลอดนะถ้าทางไม่ดีโอ้ไปไม่ได้ล่ะ นี่ทางดีตลอดบึ่งเลยเทียว ทางเรียบตั้งแต่อุดรเรานี่กระทั่งถึงนู่นเลยก็ไปเลยจากมุกดาหารไปนั่นไป ไปอำเภอนี่แหละอำเภอดอนตาลนี่แหละเขากำลัง ขยายทาง อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สามที่หกกิโลนี้ไม่ค่อยดี นอกนั้นเรียบมาหมดวิ่งจะเท่าไหร่ก็ได้ ร้อยรถเรานี่ร้อยได้ได้ร้อยยี่สิบ รถเราวิ่งได้ร้อยยี่สิบได้สบายสบาย ว่านี้ไปพอไปเอาของลงส่งลงปั้วเราก็ถามหนี้เขา พออย่างนั้นแล้วนั่นที่มันเป็นเหตุอันหนึ่งนะมันจะมากระเทือนเรานี่นะ อืมเดี๋ยวนี้กำลังถามหนี้โรงพยาบาลต่างๆกำลังใช้หนี้ให้เขานะ ฮะทุกปีไม่เคยมีมาขอแต่เครื่องมือแพทย์ขอเครื่องมือแพทย์ปีนี้มาขอใช้หนี้ คือขอเงินเราไปใช้หนี้ ทางรัฐบาลสั่งมาว่าให้ซื้อ พวกเวชภัณฑ์อะไรอะไรต่ออะไรนั่นอยู่ในวงวงเงินวงเงินเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นเสร็จแล้วรัฐบาลไม่มีเงินมาให้บอกมาถ้าทางนี้ซื้อแล้วมันก็ต้องติดหนี้เขาพลุงพลังจะลงไหนก็วิ่งมาวิ่งมา วานนี้ก็วิ่งไป รถไปนี่ก็ไปทำนี่ก็ติดจริงๆอันนี้ แปดแสนอันนี้ นี่ก็จะใช้ให้แล้วบอกเขาแล้ว เอารายการเอาห้องมาเนี่ยไม่นานแล้วจะส่งมาให้ ให้รายการแล้วก็ไม่นานถ้ายังไม่ได้รายการให้เขาเขียนรายการส่งมาดูรายการนี้แล้วก็ส่งเงินไปตามนั้นตามนั้น มากนะ นี่มันเลยกระเทือนทั่วประเทศไทย <laughs> มันขึ้นแค่นี้ก่อนนะ แล้วต่อจากนั้นมันก็เลยทั่วประเทศไทยละ แต่อันนี้ไม่ได้คิดละมันคิดธรรมดานะนะมันไม่ได้เอานี่เป็นตัวเหตุแล้ว มันคิดธรรมดาพิจารณาธรรมดาธรรมดาธรรมดาวงกว้างเขาแล้วแคบเข้ามาแคบเข้ามามาถึงเมืองไทยนี่มาโดนตรงนี้เกิกเลย โถ แล้วกันทำยังไงนี่วะไม่มีทางออก <laughs> มาโดนตรงนี้แล้วแน่นหัวอกเลยเจ้า อ๋อทำยังไงนี่วะ หนักมากวะ จึงต้องเลยมาระบายนี่แหละวันนี้ จะพิจารณายังไงมันน่าจะพิจารณาอยู่นะ รัฐบาลเราน่าจะพิจารณาขอรบกวนประชาชนจะเป็นอะไรไป ผู้เสียก็เสียไปผู้มัน ทำร้ายก็ทำร้ายไปผู้ดียังมีอยู่มากมาย ก็ผู้ดีนั่นแหละจะครองเมืองชาติบ้านเมืองไว้ได้ผู้ชั่วมันก็มีแต่ทำลายเท่านั้นแหละยาวมาเป็น เรื่องเป็นราวมันหายไปเสียอันนั้น ผู้ดีรักษาบ้านเมืองเอาไว้ ไอ้เรื่องละไอ้โรงพยาบาลปัจจุบันไประยะนี้ ที่เขามาหาเราก็มีที่ไม่มาหา ก็ก็ถามบ้างเช่นอย่างหลอนตาลเมื่อวานนี้เขาไม่เขาไม่มาหาละนี่ ก็ช่วยเขาหลายล้านแล้วนี่ เขาก็เกรงใจ โรงนี้ช่วยหลายล้านเหมือนกันนะ เขาเกรงใจเราก็เลยถามถามเขาก็ รายการของเขาก็มีมาแล้วเพราะงั้นถึงได้มาพร้อมเลย รายการติดหนี้เขา <laughs> เราก็เลยเอามาพร้อมเลยเป็นเป็นหนี้แปดแสนพอดีเอาเราจะเอามาให้แล้ววะ เราจะให้เราบอกงั้น ได้รายการมาแล้วไม่นานแล้วเดี๋ยวเช็คก็ไปละ อันไหนที่รายการยัง เขามาติดต่อไว้รายการยังไม่มานี่ก็ให้เขาไปเขียนรายการเสร็จแล้วส่งรายการมาแล้วก็จ่ายเงินตามรายการ มากน้อยแล้วมีข้อแม้กันว่า <coughs> ถ้าว่ามันมากจริงๆเราสู้ไม่ไหวเราก็จะให้เป็นงวดเป็นงวดไปนะระหว่างนี้ คือมันมากจริงๆให้ทีเดียวตูมมันไม่ไม่ไหวใช่ไหมล่ะเราก็จะให้เป็นงวดไป งวดนี้เท่านั้นงวดนั้นเท่านั้นแล้วก็ให้มันผ่านไปได้ บอกเขาไว้อย่างนั้นแล้ว เพราะบางรายมันมีมันเป็นล้านๆมี เจ็ดแสนแปดแสนตอนนี้มันก็พอบึกพอบืนแต่เป็นล้านๆขึ้นไปนี่ก็เราก็มีแต่หัวล้านนี่นะเราไม่มีเงินล้านนี่ว่าไงมันมีแต่หัวล้าน ที่ได้มาเหล่านี้เราก็ ช่วย ไปตามเรื่องของเรานี่แหละทางที่เราเคยทำนี่แหละเราก็ช่วยไปตามนี่เสีย มันก็ไม่พอ ต้องคนดินนี่ก็ทั้งประเทศนี่ว่ามันจะพอยังไงเพราะงั้นถึงเอาเอาจากประเทศที่นี่เอาหมดในประเทศนี่เอามา ได้คนละบาทสองบาทเอามา นี่ไม่นานละจะได้ติดต่อกับผู้ใหญ่อยู่ โอ้น่าสงสาร วิ่งไปเมืองนอกไปต่อรองเขาไว้ ติดหนี้เขามาก นี่แหละวิตกวิจารณ์ครับ แต่เวลามามันมา ออกเมื่อคืนนี้มันไม่ได้ออกจากการเป็นอารมณ์นะ ไม่ได้เอาอันนี้มาเป็นอารมณ์ละพิจารณาตามธรรมดาธรรมดา วนเข้ามาวนเข้ามาแคบเข้ามาแคบเข้ามาเข้ามาถึงเมืองไทยนี่คราวนี้อันนี้ออกปึ่งซะแล้ว มาถึงเมืองไทยแต่ก่อนก็ธรรมดา ธรรมดาเมื่อคืนนี้ไม่ไม่ธรรมดาซะแล้วเมื่อคืนนี้ใส่ปึ่งเลยเลยแก้ไม่ตกอ่ะโธ่
การติดหนี้เนี่ยมันเป็นทุกข์นะ โอ้ทุกข์ที่สุดเลย ใน ธรรมท่านก็บอก ความติดหนี้นี่เป็นทุกข์ที่สุดในโลก ความไม่มีหนี้มีสินนี่เป็นสุขมากในโลกท่านก็บอกไว้ มีในธรรมในบาลีเราลืมบาลีใช่ อะไรอินังทุกขังโลเกอะไร ความติดหนี้เป็นทุกข์ มากในโลกความ ไม่มีหนี้มีสินเป็นสุขมากในโลกก็บอก แสดงว่า เรามันช่วยหลายด้านหลายทาง มันไม่มีด้านเดียวเวลานี้ตึกก็กำลังขึ้น ก็อย่างนั้นแหละ เขาก็วิ่งมาทางตึกก็ไม่มีทางงบประมาณ รัฐบาลไม่ได้ คนไข้อัดแน่นเข้าทุกวันทุกวันเขาก็วิ่งมาให้เรา เราก็ต้องจะไปดูสถานที่ที่จะปลูกสร้างจะปลูกที่เช่นไรเขาก็บอกว่าที่เช่นนั้นเราไม่แน่ใจเราไปดูเอง ไปดูที่เห็นว่าเป็นที่แน่ใจแล้วกว้างขวางพอสมควรเนี่ยเออเอาละตกลงเอาให้เนี่ย ถ้าว่าให้ให้แล้วเราไม่เหมือนใครนะ ถ้าลงเลยคำไหนออกแล้วต้องคำนั้นต้องขาดขาดไปเลย จะพูดเราแหละอย่างนี้ไม่เป็นใครมาเราแหละกับเราไม่ได้นะ เราเราจริงจังมาแต่ไหนแต่ไร มาบวชเป็นพระนี่ เราจึงได้คิดย้อนหลังตั้งแต่เป็นฆราวาส แต่ก่อนฆราวาสมันไม่มีอาจมีธรรมไม่รู้อาจรู้ธรรมเป็นยังไงต่อไง ทีนี้เวลา มาบวชเป็นพระ อ่านธรรมะไปอ่านธรรมะไปเรียนธรรมะไป เรียนธรรมะไปแล้วมันมาเกี่ยวข้องกับเราอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้างมันทำให้ย้อนหลังเป็น ย้อนหลังตั้งแต่เป็นฆราวาสอ๋อนี่จะเป็นฆราวาสเราก็มีธรรมอยู่ในใจลึกๆนี่นะ คือมีความสัตย์ความจริง ว่าอะไรเป็นอย่างนั้นไม่รอเลย ว่าไปไปว่ามามาว่าอยู่อยู่ว่าให้ให้ อันนี้มันมีมาดั้งเดิมแล้วตั้งแต่เป็นฆราวาส นี่เวลามาเป็นพระยิ่ง เข้าในหลักธรรมแล้วยิ่งแม่นยำเจ้า จะเริ่มให้เขาสร้างจุดเมื่อวานนี้ก็เขามาหา พวก จะก่อสร้าง เขามาหา รายหนึ่งกำลังเอาแปลน ไปเอาแปลนกรุงเทพอยู่อย่างนี้วะ คือพอเราตกลงให้แล้วเขาก็รีบด่วนบอกว่ารีบนะว่ะถ้าว่าให้ให้นะเราอ่ะ จะมาดองกันไว้ไม่ได้นะว่ะ เขาลงว่าให้แล้วก็แสดงว่าเงินจะมีให้ละว่ะ มารอแหละไม่ได้นะว่ะเราเคยไป ดูโอโรงพยาบาลวังสามหมอ เพราะพอดีรอง กระทรวงช่วยน้ามาเนี่ย ท่านนี้มันไม่ได้เป็นรองนั่นรองนี่ไม่ได้เป็น หัวหน้ากระทรวงรัฐมนตรีมนตรีอะไรเลยนี่นะอืม แล้วเขามาขอตึกตึกคลอด มาขอแล้วก็ไปดูที่ ดูที่ตกลงกันเรียบร้อยแล้วเอาละที่นี่มา แล้วเขาตกลงกันว่าเอาละที่นี่มาสุดท้ายเราต้องตามเป็นเป็นฝ่ายติดตามนะ เขาจะเป็นผู้ติดตามเราไม่นะเป็นเราเป็นผู้ติดตามเองเรื่องไปยังไงไปยังไง เขาก็เล่าเรื่องให้ฟังที่แรกเราก็ยังไม่ติดใจมากนะนานเขานานเข้าเป็นตั้งสองปี อืม มันก็ร้อนเข้าร้อนเข้าเลยที่เราจะเลิกแล้วนะอืมจวนจะเลิกแล้ว เราเลิกผิดอะไรใช่ไหมล่ะอืม มันจะทำไม่ทำ เหตุผลไม่พอ มันรอแหละว่างั้นเลยไม่พอจะรอแหละ มาก็ <coughs> ลอง อะไรรัฐมนตรี เหลือสาธารณสุขมา ก็ใส่เปี้ยงเลยเดียวชี้เลย โรงพยาบาลวังสามหมอนี่ตั้งแต่ปีพศเท่านั้นที่ต่อมามันที่เรียกมาขอเรา เราอนุญาตให้แล้วเราไปดูที่แล้วตกลงกันว่าวันนั้นวันนี้แล้วเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่แล้วเรื่องเข้ากระทรวงกระทรวงมันเป็นกระทรวงอะไรวะมันไม่ได้เหมือนกระทรวงโลกเขาหรือว่า มันตึกเท่าแล้วท่อมปั้นนี่สองสามปีแล้วยังไม่สำเร็จเป็นยังไงวะ ขนาดผู้นั้นเลยเหรอ มันเป็นอย่างนี้ที่ผู้ใหญ่ทำอะไรเราหล่อแหล่นี่วะว่างี้แล้วเรา ไม่เป็นหน้าเป็นหลังอะไรเลย มันก็ยอมรับคำเลยไปนี่จะจัดการให้เร็วที่สุดไปเดือนเดียวตกมาแล้วเห็นไหมอ่ะมันมันต้องชอบอย่างนั้นนี่นะมันถูกขันหนาวจริงๆเนี่ยเราไม่ได้ไว้หน้าใครเลยนะเรา เพราะธรรมนี่เหนือหมดโลกธาตุนี่ เราจะเห็นแก่คนนั้นคนนี้เห็นแก่เรื่องบุคคลไม่ใช่เห็นแก่ธรรมธรรมใหญ่กว่าต้องเห็นแก่ธรรมที่ นี่ขันหนาวไปแล้วไปเดือนเดียวเท่านั้นเรื่องเรียกมาหมดเลยขึ้นได้แล้วก็ขึ้นเลยปึ๊บก็มันรออยู่สองปีสามปีแล้วเนี่ย เรียบไปเลยเนี่ยถ้าเราขัดข้องอะไรมาต้องติเราเรายอมให้ตั้งติ นี่มาขอเรา แล้วไม่ยอมตั้งเราเป็นฝ่ายติดตามมีอย่างเหลือ น่าโมโหมันก็เอาซะบ้างสิ เราเป็นฝ่ายติดตามผู้จะให้เป็นฝ่ายติดตาม น่าโมโหแก้โมโหซะบ้างสิ นี่ก็ไปดูแล้วเนี่ยตกลงให้เขาแล้วถ้าตกลงแล้วให้ทำนะบอกนี่นะ เหมือนเราแหละนะว่าเราเข็ดนะนะเรื่องเราแหละนี่นะว่างั้น นี่เขาก็ไปเขาไปกรุงเทพแล้วนี่เขาไปเอาแปลน พอตกลงกันแล้วสองสามวันเขาก็ไปกรุงเทพแล้วเขาก็เอาแปลนมานี่เริ่มลงมือเลย ทำไมมันต้องจริงต้องจังมันถึงเป็นหลักเป็นเกณฑ์ให้บ้านเมืองถึง มีหลักมีเกณฑ์ มีอะไรแล้วรอเลยแล้วไม่น่าเลยหลังโอ้ยเบื่อ ลูกศิษย์ลูกหาเงินมาทุกวันนะนี่เต็มถุงนี่เห็นไหมนี่ นี่เต็มถุงทุกวันออกออกหมดทั้งถุงเลย <laughs> มันออกตลอดออกตลอดตลอดทุกวันเลย ออกอย่างนั้นนะไม่ได้คำนึงนะว่าหมดว่ายังว่ามีน้อยมีมากนะจากคำนึงตั้งแต่ส่วนใหญ่นะเช่นอย่างการสั่งเครื่องมือแพทย์ใหญ่ๆหรือสร้างตึกนี้ก็คำนึง คำนึงดูบัญชีบัญชีเงินยังมีมากมีน้อยเท่าไหร่ต้องดูบัญชีก่อนแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วตกลงเขาเอาเอาได้ ดูบัญชีเงินแล้วพูดง่ายๆว่างั้นเลย เอาได้ ที่เงินจำนวนนี้ใครจะไปแจกไม่ได้นะถ้าลงได้กำหนดไว้เรียบร้อยแล้วเจียดไปแล้วนั่น มันถึงมีไม่มีอะไรอันนี้ไปแจกไม่ได้เขามาเมื่อไรให้ทันทีเลยถ้าตกลงแล้วเป็นอย่างนั้นนะไม่เหมือนใครเพราะงั้นถึงดุคนใต้ที่เรา ตึกเท่ากับปั้นสองสามปีไม่ขึ้นมันก็ขนาดใหญ่เลยสิ สร้างบุญสร้างกุศลมันชุ่มเย็น สร้างบาปมันสร้างมาด้วยกันนั่นแหละมันมีแต่ร้อนเป็นไฟหมดนั่นแหละ เป็นฟืนเป็นไฟทั่วโลกดินแดน ไม่มีใครเย็นในโลกนี้ อย่าเป็นบ้ากันนะ จะตื่นลมตื่นแรงกันว่าคนนั้นจะดีคนนี้จะมั่งมีคนนั้นจะเป็นสุขยา ดูหัวใจคนนั้นไฟมันลุกแสดงโพรงโพรงแต่ละหัวใจหัวใจหัวใจนี่ถ้าหากว่ามันเป็นเปลวนี่ เมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธไม่เมืองอื่นเราไม่ต้องดูละเราไม่ต้องว่าละว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธเมืองไฟ นู่นเปลวมันขึ้นจดเมฆนั่น ไม่ว่าบ้านไหนหลังไหนหลังไหนคนคนไหนคนไหนคนใหญ่คนโตคนเล็กคนน้อยคนว่ามั่งมีอะไรที่ล่ำลือกันนั้นนะดูเข้าไปที่ดูเข้าไปมันแสดงเปลวอยู่นู่น นู่นน่ะท่านดูอย่างนั้นสิพระพุทธเจ้าท่านดูอย่างนั้นท่านสอนโลกท่านถึงสอนไม่ผิดนี่ ท่านดูแล้วท่านถึงสอน มันมีแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้กันอยู่ทั่วดินแดนไม่ว่าบ้านใหญ่เมืองเล็กเหมือนกันไปหมด เหมือนมาดูตั้งแต่นอกๆประดับร้าน แต่งประดับร้านแล้วมาดูข้างนอกข้างในมีแต่ขี้หมาเต็มอยู่ เราไม่อยากว่าขี้คนมันจะเหม็นเกินไป ว่าขี้หมาพอดีก่อนนะเอาแค่นี้ก่อนนะ มีแต่ขี้หมาเต็มในร้านข้างหน้าร้านเนี่ยเอาม่านกั้นเอาไว้ เป็นประดับร้าน มองเห็นกันก็เออมีแต่เหมือนกับมีความสุขความ เจริญยิ่งเขายกยอว่าคนนั้นเป็นคนมั่งคนมีคนนั้นนี่เลยเป็นบ้าสดๆร้อนๆโอ้บ้ามันเป็นอย่างนี้เลยนี่บ้า อยากเราอยากเห็นบ้าสดๆร้อนเราไปยกยอมนุษย์ซะ ไปยกยอใครก็ตามเด็กก็ตามแต่เด็กจะเป็นบ้าขึ้นภาษาเด็กกันแหละ แม้แต่ลิงมันยังเป็นบ้าอ่ะ อืม ไม่เป็นบ้าไงแต่อยู่มันอยู่ธรรมดามันก็เป็นลิง พอใส่ กางเกงใส่เสื้อใส่หมวกแก๊ปให้คึกคักคึกคักโอ้โหมึงก็เป็นบ้าเหมือนกันคนเลยนี่วะอืมเห็นตอนหน้าตาแล้วเขาจะแต่งมันให้มันเล่นละคร อ่า อยู่โรง โรงละครสัตว์นั่นแหละอืมพอแต่งเนื้อแต่งตัวให้โอ้เราเป็นบ้าขึ้นตัวสวนรอดโอ้ลิงก็เป็นบ้าเหมือนกันนี่นาวะ <laughs> จะไม่เป็นยังไงตั้งแต่คนยังเป็นบ้านะที่ว่าไงวะ เอาละให้พอแล้วได้เวลาแล้ว เดี๋ยวนั้นละวันนี้นะคุยกันเท่านั้นนะ เตรียมเงินมานะช่วยชาติเข้าใจไหมล่ะ อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าหนึ่งบาท ต้องจ้อไว้เลย ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง อายุวันโนสุขังภาลัง อ่าเอาละที่เนี่ยต่อไปแล้วเอาของส่งโรงพยาบาล สองดาว